คำใหญ่ๆ จักคำบ่ คนแซ่บพี่น้อง อย่าว่ากันเถาะ มักไผมักมันเนาะ สวัสดีค่ะ สาวเดือน ชาแนลจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ได้แนวแซ่บแนวนัวค่ะพี่น้อง ถืกใจหลายจ้า แดงใจวาย ได้เนื้อสดๆ มาค่ะพี่น้อง ก็คิดอยาก ว่าแล้วก็น้ำลายไหลคือเก่าแหละพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้อันตับแล้วก็เนื้อสดๆ จ้ะ มาค่ำมื้อนี้พี่น้อง จุเดิกจุเดิกค่ะพี่น้องค่ะ คือเก่าอะค่ะพี่น้องเอ้ย ตารวงข้าว มีเธอและอุ่นใจ นะคะเนาะ บาย ฟังเสียงแล้วเย้ายวนใจมากเลย ปิดฝาก่อนพี่น้อง มันสิเหี่ย มาเด้อจ้าเด้อ แก้คาวโบกน้อยๆ ค่ะ ผักข่อยก็มีสะเดาค่ะ ผักสะระแหน่ ผักชี ผักอยู่ข้างหลังพี่น้อง อยู่อาญะคือเก่าข่อยแหละ มีบักเขือด้วยค่ะ มีลูกโดด จี้หอม วอเตอร์คอส ก็จะว่าคือผักกาดหิน ท่านนี่เคยกินดอกค่ะ ลองเบิ่ง มีกระเทียมพริก มีข้าวสวย โอ้ย ล้ำผิดเรื่องอีกแล้ว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ลองถ่วงก่อนพี่น้อง ปาด มาเด้อจ้ะ แจ่ว แจ่วดีขมๆ ตับสดๆ มาพี่น้อง ลืมปรับก่อน ผักชีสดๆ เลยค่ะ ผัก ไปตลาดมา หาลูกเต๋าก็มีค่ะ สองแบบ ตับ ตดเอาโลดพี่น้อง จุกใจหลาย ชอบ ขออภัยคนบ่กินดิบกินเนื้อเด้อค่ะเด้อ ขออภัยหลายๆค่ะ เบิ่งเป็นความบันเทิงไปพี่น้อง เฮ็ดหยังมากมาย โดด คำข้าวโซตายก็ ค่อยแซ่บ มาค่ะพี่น้อง จุเดิก จุเดิก จุค่ำ เรา ถั่ว มาโซ่พี่น้อง มันสวยๆ กินบ่เบิดดอกค่ะ คำใหญ่ๆ จะคำบ่ คนแซ่บพี่น้อง อย่าว่ากันเถาะ มักไผมักมันเนาะ กระดาษ กลืนโลดไปแล้ว รสแจ่วตำ กินบ่สุภาพก็ขออภัยเด้อพี่น้อง ตับมันหวานอีหลีเด้อจ้ะ บ่คาวคืออยู่บ้านเฮาดอกค่ะ แต่เนื้อบ้านเฮามันคาวแซ่บ หาน้ำหูน้ำหนา ขออภัยค่ะ สุภาพเนาะ วอเตอร์คอร์สนะ หินอยู่ค่ะ คนหน่อยมาตรงเลย ผักชี ต้นหอม โดด จับหลายพี่น้อง ใต้ถ้วย ทั้งเนื้อทั้งตับคำใหญ่ๆไปเลย สะเดา หมูกระไร โอ้ วันนี้หิมะตก ทั้งหิมะทั้งฝนพี่น้อง เย็นมากเลย เย็นติดลบเลยพี่น้องเอ้ย ยามคืนก็สิลบ 10 ลบ 11 ไปพุ้นละ หนาว ลูกเต๋ามาจ้ะ ซดเอา หวาน หวานจ้วยๆ <laughs> แล้วดีกับนี้ เขือ ขาว ตับเนื้อสดๆ ได้ขวบเนาะพี่น้อง ได้ขวบ ได้ขวบกินก้อยกินจุ สาวเดือนว่าบ่หินหรอกค่ะ มอเตอร์คอร์ส ผม คืออะไรนะจ๊ะ ผักสัง นึกออกแล้ว ผักสัง ใบมันม้วนคือผักสัง กินทั้งไห้คือเก่าค่ะ แซ่บถูกใจ หน้าผมเด้อ หน้าหนาวมาร่วง ผมค่ะ เลยเป็นเมื่อก่อนนะ ร่วงสิเบิดหัว คนละหน้าพี่น้อง ในเมืองหนาว หนาวเลยพี่น้อง ผิวหนังแห้งก็แบบ ผิวหนังแห้งผมก็ร่วง มาพี่น้อง ผักแพว ลืมอย่างไร น่าแซ่บ ตาย ตาย น่าหอม ลืมได้อย่างไรอะ น่าแซ่บเนี่ยหอมเนาะ หอม หอมแซ่บ เราเดาดัก คลิปข่อยคือยาวแล้ว มันบ่เบิดก็ไปก้อยเนาะ กินซ้ำอิ่มเลยค่ะ พอแซ่บ ยัดใส่ ยัดใส่ ติดมือแท้ เข้ากันละ ไปแล้วพี่น้อง บ่เบิดก็สิเอาไปก้อยต่อพี่น้องเอ้ย อิหยังมากมาย <laughs> เอาละพี่น้องจ๋า ป๊าด <laughs> โดนๆกินดอกค่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่ค่ะ กินกับสะเดา กินกับผักไทยเฮาแซ่บ อันนี้เอาไว้ถ้าไปก้อยค่ะพี่น้อง เฮ็ดเมนูต่อไปเนาะ กินบ่เบิดดอกค่ะ กินส่ำนี้ก็พยาธิอาญะแล้วพี่น้อง <laughs> เอาละค่ะ มาคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางยูทูบ แล้วก็แฟนเพจนี่เด้อจ้าเด้อ สาวเดือนก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเติมให้เด้อจ้าเด้อ อันตอบคอมเมนต์ไผช้าหรือบ่เห็นคอมเมนต์ไผก็ขออภัยหลายๆค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนเด้อ สวัสดีค่ะ